ยินดีต้อนรับสู่ช่อง FBA89 Official วันนี้เรามีบอล 5 คู่มาวิเคราะห์กัน ถ้าพร้อมแล้วฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
คู่แรกคู่เด็ดวันนี้ อาร์เซนอลกุมความได้เปรียบไว้เยอะเลย จากชัยชนะที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เกมนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านตัวเอง ก็น่าจะยังจัดทีมกับเน้นเหมือนเดิม ไม่ประมาท มองมุมไหนก็ยังครบเครื่องกว่า เชลซีและปืนใหญ่ก็น่าจะเป็นฝ่ายชนะได้อีกครั้ง ตามมาที่คู่ 2 โบโลญญ่าถือว่ากำลังใจมาดีจากชัยชนะสวยๆ ในบอลยุโรป ทีมมีขุมกำลังให้สลับกันใช้ในแนวรุก ด้าน AC มิลานแข็งแกร่งแพ้ยาก ทรงบอลมีมาตรฐานสูง วัดกันแล้วเจ้าบ้านยังมีหลุดให้เห็นอยู่ เกมนี้นาวัดใจปีศาจแดงดำลุ้นชนะมากกว่า คู่ 3 ฮัล ผลงานดีเหลือเชื่อ นับเฉพาะ 10 เกมหลังสุด ดีที่สุดใน 24 ทีมแชมเปี้ยนชิพ ขณะที่วัตฟอร์ดเปลี่ยนแปลงเฮดโค้ชอีกครั้ง แม้ตอนนี้ยังเป็นการคุมทีมชั่วคราวไปก่อน แต่ก็น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนให้มีลุ้นแบ่งแต้ม คู่ 4 พอร์ทสมัธกำลังมั่นใจสุดๆ กับผลงานในช่วงหลังที่ทำให้ทีมหนีโซนแดงขึ้นมาแล้ว ขณะที่อิปสวิชวุดวิดเกือบแพ้ 2 เกมติดต่อกัน ยังต้องเรียกความมั่นใจกลับมา คาดว่านาทีนี้เจ้าบ้านฟอร์มร้อนไม่น่าแพ้ คู่สุดท้ายเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกลับมาโชว์ฟอร์มดีใน 2 เกมหลัง และด้วยสภาพทีมที่สมบูรณ์ขึ้น คาดว่าจะเดินหน้าบุกใส่ทีมเยือนอย่างเต็มที่ ขณะที่อ็อกซ์ฟอร์ดแผ่วไปดื้อๆในเกมที่แล้ว มีโอกาสกลับบ้านมือเปล่าอีกเกม